ค่ะ
โอเค
สวัสดี
นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ ก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวเอ่อแนะนำพี่นกสั้นๆก่อนเนาะพี่นกเป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่จังหวัดนครพนมหรือบึงกาฬนะนะครับแล้วก็
ค่ะ บึงกาฬ
บึงกาฬเนาะแล้วก็เป็นเบาหวานชนิดไทป์วันนะครับเบาหวานไทป์ทูก็คือเบาหวานชนิดที่ส่วนใหญ่แล้วเรียกเบาหวานของคนอ้วนเป็นประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พี่นกเนี่ยนะครับเป็นเบาหวานที่ส่วนน้อยจะเป็นเราเรียกว่าเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะครับเป็นชนิดที่ร่างกายของเราไม่มีอินซูลินนะครับก็เลยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดอ่ะสูงเนาะนะครับจนก่อให้เกิดโรคเรื้อรังหลังจากนั้นอ่ะมาอีกเยอะมากๆเลยนะครับพี่นกเป็นอีกท่านหนึ่งครับนุกที่หลังจากทานน้ำรำข้าวแล้วทำให้เบาหวานชนิดหายากเนาะนะครับเป็นอยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของบรรดาเบาหวานทั้งหมดเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นได้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยครับเราฟังจากพี่นกโดยตรงนะครับถ้าไงพี่นกเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นกโสภาวดีคำเคนนะคะ อ่าตอนแรกเนี่ยพี่นกไม่รู้หรอกค่ะว่าตัวเองอ่ะเป็นเบาหวานจนกระทั่งวันหนึ่งเนาะมันเกิดแผลติดเชื้ออย่างรุนแรงอ่ะขึ้นที่ฝ่ามือเนาะพี่นกก็ไปหาหมอที่อนามัยคุณหมอที่อนามัยก็ตรวจรักษาด้วยการใช้เข็มจิ้มลงไปตรวจนู่นนี่นั่นแต่คุณหมอที่อนามัยนะคะไม่สามารถบอกได้ว่าพี่นกอ่ะเป็นแผลติดเชื้อเนื่องจากอะไรเนาะหลังจากนั้นก็กลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านกินยาแก้อักเสบยาแก้ปวดสองขนาดค่ะแล้วก็ไม่ดีขึ้นก็กลับไปที่อนามัยอีกแล้วคุณหมอที่อนามัยอ่ะเขาวิจัยโรคไม่ได้เขาก็เลยส่งพี่นกอะนะคะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลท่าอุเทนค่ะพอพี่นกไปถึงที่โรงพยาบาลนะคะแบบเหมือนจะช็อกแล้วพี่นกก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรเสร็จแล้วพอเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินเขาก็เอาเลือดไปตรวจซักประวัติเสร็จเอาเลือดไปตรวจแล้วก็เอาเอาเนื้อเยื่อที่บริเวณฝ่ามือที่ติดเชื้อเนี่ยนะคะไปตรวจในแลบแล้วเขาก็มาบอกพี่นกว่าพี่นกเป็นเบาหวานวันนั้นน่ะค่าน้ำตาลขึ้นอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบเก้าเนาะพี่นกแบบ ก็แบบก็กลัวนะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็ส่งพี่นกไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพนมประจำจังหวัดเนาะเขาก็ได้รักษาด้วยอาการอันดูแลลดระดับน้ำตาลก่อนเพราะว่าน้ำตาลมันขึ้นสูงมากแผลเนี่ยก็ปล่อยให้มันเป็นไปแต่ว่าโชคดีที่ว่ามันไม่เจ็บไม่ปวดเนาะอ่าหลังจากนั้นก็คือคุมเบาหวานให้น้ำตาลมันลดไปอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ เพื่อที่จะเข้าห้องผ่าตัดหลังจากนั้นพี่นกก็ได้เข้าห้องผ่าตัดเนาะ อ่าเข้าห้องผ่าตัดแล้วอ่ะหนองมันก็ยังไม่หายสิบวันแล้วหนองมันก็ยังไม่หมดคุณหมอก็นัดผ่าตัดอีกรอบสองค่ะหลังจากนั้นก็เล่าเข้ารับการผ่าตัดอีกแล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมดยี่สิบเจ็ดวันก็ได้กลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านเนาะเสร็จแล้วพี่นกก็ดูแลตัวเองสามเดือนน่ะแผลตรงนี้ถึงหายเนาะหลังจากนั้นอีกหกเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษามิถุนาพี่นกก็เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกในมดลูกออกคือยกออกไปทั้งพวงเลยเนาะหลังจากนั้นมาพี่นกก็มาดูแลตัวเองที่บ้าน อ่าเข้าโรงพยาบาลเพื่อตรวจนู่นนี่นั่นอยู่เดือนละสี่ครั้ง แต่หลังจากที่ว่าแผลหายแล้วร่างกายเป็นปกติแล้วมีอาการแทรกซ้อนแบบพี่นกก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะมันมีอาการแบบเหมือนไฟฟ้ากระพริบตามร่างกายของพี่นกอ่ะพี่นกก็สงสัยตัวเองแต่ไปหาหมอก็ไม่เคยเล่าอาการตัวนี้ให้คุณหมอที่โรงพยาบาลฟังเนาะอ่าเสร็จแล้วพอพอมันถึงขั้นรุนแรงมากๆเลยเนาะพี่นกก็ปวดตามแขนตามขานะและจะปวดมากๆตรงบริเวณตั้งแต่หัวเข่าลงไปถึงฝ่าเท้ามันจะรู้สึกออกร้อนมากๆเลยนอนไม่ได้แต่ก็ใช้ยาหมออะค่ะ พูดให้หมอฟังหมอก็บอกว่ามันมันเป็นไขมันเยอะหมอก็ไปจับไปตรวจไขมันบ้างตรวจน้ำตาลบ้างนัดทีนึงก็สองเดือนครั้งหนึ่งสามเดือนครั้งหนึ่งจนพี่นกรู้สึกว่าเบื่อละไม่อยากจะใช้ยาแล้วแล้วตัวเองก็รู้สึกแบบว่าเหมือนเหมือนไม่มีแรงหมดแรงเนาะหลังจากนั้นพี่นกตัดสินใจไปโรงพยาบาลท่าอุเทนครั้งสุดท้ายตามที่คุณหมอนัดนะคะพี่นกก็ไปพี่นกก็คิดว่าถ้ามีอะไรก็ตามมาช่วยฉันอะ ฉันจะไม่ไปหาหมออีกแล้วฉันเบื่อยาหมอฉันไม่อยากจะได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลอีกคือไม่เชื่ออีกแล้วที่โรงพยาบาลเนาะทั้งปวดแขนทั้งเหนื่อยทั้งไปหมดเลยก็เลย อ่ารับยาเบาหวาน แล้วว่าจะตรวจต่อคือทำกายภาพบำบัดต่อแต่พี่นกมานั่งคอยหมอนานเหลือเกินไม่ไหวแล้วพี่นกหันหลังออกจากโต๊ะที่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเดินมาที่หน้าโรงพยาบาล แล้วก็มาเจอทีมของแม่สมได้แนะนำน้ำมันรำข้าวหลังจากนั้นนะคะพี่นกก็ได้กินน้ำมันรำข้าว จากคุณแม่สมแค่หนึ่งเม็ด แล้วเราก็พูดคุยกันแม่สมก็ยกตัวอย่างนู่นนี่นั่นให้กับพี่นกพี่นกก็ฟังนะฟังบ้างก็คิดในใจว่าแค่น้ำมันรำข้าวมันจะช่วยชีวิตเราได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่นกก็เลยถามแม่สมว่าแม่สมน้ำมันรำข้าวเนี่ยมันกระปุกเท่าไหร่แม่สมก็บอกราคามาพี่นกมีตังค์ไม่พอก็เลยชวนแม่สมกลับบ้านแล้วแม่สมก็ให้กินน้ำมันรำข้าวอีกสามเม็ดค่ะที่บ้านของพี่นกเนาะหลังจากนั้นพี่นกก็ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรา มีความรู้สึกเบาเบาตัวขึ้นมาแบบ มันมันคงเป็นปาฏิหาริย์จริงๆแหละที่ฉันอธิษฐานไว้ก่อนที่ฉันจะออกจากบ้านแล้วพี่นกก็กินน้ำมันรำข้าวเนาะวันนั้นนะ มันรู้สึกดีอ่ะแล้วพี่นกก็ขอกับแม่สมว่าขอสมัครเนาะอันนั้นเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมานะคะวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามพี่นกได้กินน้ำมันรำข้าวสี่เม็ดแรกหลังจากนั้นพี่นกก็กินน้ำมันรำข้าวตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็กินน้ำมันรำข้าวเช้าสองเย็นสองจนหมดกระปุกค่ะเสร็จแล้วร่างกายของพี่นกก็เปลี่ยนไปเริ่มมีเริ่มมีความรู้สึกดีขึ้นเนาะอาการที่มันเคยออกร้อนตามตัวที่มันมีเหมือนไฟฟ้ากระพริบเนี่ยมันก็ลดลงแต่มันยังไม่หายแต่มันลดลงค่ะ หลังจากนั้นพี่นกก็ได้กินน้ำมันรำข้าว ติดต่อกันเป็นระยะเวลาหกเดือนร่างกายพี่นกก็ดีขึ้นเก้าเดือนก็ดีขึ้นแล้วพี่นกก็ยังได้เติมสารอาหารแบบ ตัวที่เป็นนิวเทียมดีทีโฟเนี่ยเข้าไปให้กับร่างกายอีกทำให้พี่นกเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตได้อะค่ะพี่นกก็รู้สึกว่า รู้สึกขอบคุณน้ำมันรำข้าวอะที่เปลี่ยนชีวิตของพี่นกได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานนะคะทุกวันนี้นะคะพี่นกบอกได้เลยว่าจากที่เคยเจ็บป่วยทุกข์ทรมานมานะอาการทุกวันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือดีขึ้นค่ะดีขึ้นมากๆเลยค่ะ สำหรับพี่นกก็ประมาณนี้ค่ะคุณหมอ
ขอบคุณมากนะครับพี่นก
ขอบคุณ ครับพี่นก
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แล้วพี่ตีว่าจริงๆแล้วของพี่นกนี่คือเกิดจากอะไรครับน้ำมันรำข้าวมันไปช่วยตรงไหนครับ
ร่างร่างกายของเราอะครับถึงแม้ว่าคนที่จะเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งอะครับที่ร่างกายของเราเนี่ยแทบจะสร้างอินซูลินไม่ได้เลยแต่ว่ากระบวนการอื่นนะครับในการรักษาระดับของน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันก็ยังมีกระบวนการอื่นด้วยร่างกายของเราครับนุกมันมีเซลล์บางเซลล์ไม่จำเป็นที่ต้องพึ่งอินซูลินในการนำในในการนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์เพราะฉะนั้นน้ำมันข้าวเนี่ยครับที่เราในภาพรวมอะครับในการสามารถปรับปรับเรื่องของเกี่ยวกับสมดุลของน้ำตาลได้อะอาจจะเป็นตัวที่สามารถเพิ่มความไวของร่างกายครับในการทำงานกับอินซูลินที่อาจจะมีน้อยนิดเลยอะครับ รวมถึงครับเรื่องของเกี่ยวกับการที่ตัวน้ำข้าวเนี่ยครับพยายามที่จะไปรักษาระดับน้ำตาลในเลือดควบคู่กับการที่ร่างกายเราอ่ะมีการตอบรับต่อเรื่องของอินซูลินได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่พี่นกบอกว่าพี่นกเนี่ยมีอาการแบบโหร้อนวุบๆตามเส้นประสาทอ่ะมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งครับของคนที่เป็นเบาหวานแล้วจะทำให้ระบบประสาทของเราเนี่ยครับเกิดการอักเสบเนาะเพราะฉะนั้นเรียกว่าพี่นกอ่ะโชคดีครับที่ที่ได้เจอพี่โสมซึ่งแนะนำน้ำมันข้าวได้ทันก็เลยทำให้อาการที่กำลังจะเป็นระบบประสาทอักเสบเนี่ยเพราะค่าน้ำตาลในเลือดที่สูงเนี่ยมันจะทำลายหลอดเลือดทำลายเนื้อเยื่อแล้วก็ทำลายระบบประสาทด้วยพอสามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้การที่ระบบประสาทถูกทำลายเนี่ยมันก็ชะลอลงนะครับรวมถึงน้ำมันข้าวเนี่ยมันยังมีองค์ประกอบของเอ่อกรดไขมันที่จำเป็นด้วยนะครับมันมีองค์ประกอบของโอเมก้าสามอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็เลยสามารถช่วยเรื่องของการลดการอักเสบของประสาทได้ด้วยแล้วก็ช่วยฟื้นฟูการทำงานของประสาทเนี่ยที่มันอักเสบไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะให้สามารถดีขึ้นแล้วก็กลับมาฟื้นฟูได้ด้วยครับ